เป็นกระแสที่ค่อนข้างจะโด่งดังเมื่อประมาณ1 เดือนมาแล้วนะครับ เกี่ยวกับว่า ภายในวัดท่าเสาเนี่ยมีการพบงูนะฮะงูกินหางตัวเองนะครับพระอาจารย์แล้วก็มีกระแสบวกและก็ลบบางคนบอกว่าวัดทำขึ้นมา แต่หลายๆคนที่มีความรู้แม้จะเป็นสัตวแพทย์ก็บอกว่าลักษณะแล้วหนึ่งเป็นงูจริงด้วยและสองอาจจะมีคนโจมตีว่าไปซื้อมาจากออนไลน์หรือเปล่า ลงลึกราคาเลยว่า50 บาทมั่ง100มั่ง กระแสกระทบเนี่ยวัดเสียหายไหมครับตอนนั้น
ในส่วนความเป็นจริงแล้วเนี่ยก็ไม่ได้กระทบอะไรกับตรงนี้เท่าไหร่แต่อาจจะกระทบทางด้านจิตใจของลูกศิษย์หรือคนที่อยู่ใกล้ชิดวัด
ท่านอาจารย์คมรู้จักกับพระอาจารย์เก่งได้ยังไงครับ
อาจารย์คมนี่ ท่านเคยมา งานเนื่องในงาน วางศิลาฤกษ์อุโบสถหลังใหม่ระเบียบวิถีปฏิบัติเรื่องคาถาอาคมหรือเรื่อง ใส่เวทอะไรต่างๆเนี่ยท่านก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะเราได้ยินชื่อท่านมานาน
คลิปนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาที่วัดท่าเสานะฮะวัดท่าเสานี่อยู่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสงคราม
สมุทรสาคร
นะสาครกับสงครามนี่ผมสับสนกันตลอดนะฮะ วัดท่าเสานี่อยากจะกราบเรียนถามพระอาจารย์เก่งนะครับว่าเป็นวัดที่สร้างมานานหรือยังครับ
วัดท่าเสาเดิมทีเนี่ยเป็นวัดร้างตั้งแต่ปี 2300 กว่า แล้วก็มีหลวงปู่ทองอยู่พระครูอาทรธรรมนิเทศ ท่านมาเป็นเจ้าวาดรูปแรกเมื่อปี 2508 หลวงปู่ทองอยู่ท่านอุปสมบทบรรพชาอุปสมบทที่วัดนางสาว และก็ได้ถูกส่งตัวเป็นเจ้าวาดรูปแรกของวัดท่าเสา และก็มีหลวง พ่อพระคุณนิเทศสาครธรรมเป็นเจ้าวาดรูปที่สอง และตัวอาตมาภาพพระครูปลัดสมพงษ์สมจิตโตเนี่ยเป็นเจ้าวาดรูปที่สาม
ครับผม
เจริญพร
ครับ มีคนในพื้นที่นะฮะบอกผมว่าในสมัยก่อนนะฮะ วัดท่าเสาเนี่ยมี เรียกว่าความลี้ลับนะฮะลี้ลับเกี่ยวกับจิตวิญญาณเนี่ย พระอาจารย์ มีความเห็นอย่างไรครับที่ ญาติโยมมองวัดท่าเสาอีกแบบหนึ่งครับ
ในอดีตด้วยความที่การคมนาคมไม่ได้สะดวกอะไร ก็เป็นไปได้ที่ ชาวบ้านญาติโยมในพื้นถิ่นอาจจะคิดแบบนั้นแต่ณปัจจุบันนี้การคมนาคมสะดวก การพัฒนา ของชุมชนก็ไปมีความเจริญดีก็ คงไม่ได้เป็นอาถรรพ์อะไรขนาดนั้น
ครับผม ปัจจุบันนะครับญาติโยมมากราบขอความเมตตาพระอาจารย์นะครับส่วนมากแล้วได้ข่าวมาว่าเขาจะให้พระอาจารย์ตรวจดวงชะตา ดูเลขผ่านาทีตรงนี้
ก็ปรึกษาขอคำแนะนำในด้านความรู้ที่เรามี จากตำราเราก็ ให้แนะนำให้เขาเกิดความสบายใจนะ แนะนำให้เกิดความสบายใจ
ครับ อาจจะมีคำถามนะครับว่าค่าครูค่าใช้จ่ายเนี่ยจะมีมากน้อยเท่าไหร่ครับพระอาจารย์
ไม่ได้มีค่าครูนะโยมสบายใจที่จะทำบุญหรือมีศรัทธาที่จะทำบุญ บำรุงเสนาสนะก็ตาม ความสะดวก ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายตรงนั้น
เป็นกระแสที่ค่อนข้างจะโด่งดังเมื่อประมาณ1 เดือนมาแล้วนะครับเกี่ยวกับว่า ภายในวัดท่าเสาเนี่ยมีการพบงูนะฮะงูกินหางงูกินหางตัวเองนะครับพระอาจารย์แล้วก็มีกระแสบวกและก็ลบบางคนบอกว่าวัดทำขึ้นมา แต่หลายๆคนที่มีความรู้แม้จะเป็นสัตวแพทย์ก็บอกว่าลักษณะแล้ว1เป็นงูจริงด้วยและ2อาจจะมีคนโจมตีว่าไปซื้อมาจากออนไลน์หรือเปล่า ลงลึกราคาเลยว่า50 บาทมั่ง100มั่ง กระแสกระทบเนี่ยวัดเสียหายไหมครับตอนนั้น
ในส่วนความเป็นจริงแล้วเนี่ยก็ไม่ได้กระทบอะไรกับตรงนี้เท่าไหร่แต่อาจจะกระทบทางด้านจิตใจของลูกศิษย์หรือคนที่อยู่ใกล้ชิดวัด อาจจะมีความกระทบทางด้านจิตใจมากกว่าแต่ความเป็นจริงแล้วไม่กระทบเพราะว่าเรื่องจริงก็คือความจริงมันอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว ครับ
ในฐานะที่หนึ่ง ช่องของผมเนี่ยเป็นช่องสายมูและนิตยสารแม่นาคเนี่ยก็เป็นทีมงานสายมูทำเพื่อคนสายมูนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์ของงูกินหางเนี่ยพระอาจารย์เคยได้ยินใช่ไหมครับว่า กินเท่าไหร่ก็ไม่หมด ใช่ไหมครับ
ตำราความเชื่อนะก็เขาเป็นอย่างนั้นแล้วก็ การที่งูกินกันเข้าไปเนี่ยเขาบอกกินไม่หมดใช่ก็เป็นตามตำรา จะเป็นอย่างนั้นตามตำราความเชื่อของโบราณนะ จะเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์ก็บอกว่าอย่างที่หมอแนะนำ หมออธิบายสัตวแพทย์อธิบายว่าบางทีงูเกิดภาวะเครียดก็อาจจะเป็นอย่างนั้นได้เหมือนกัน แต่ที่สำคัญก็คือเราตอนที่เราพบเนี่ยเราพบสองตัวแล้วก็ยังมีความสดอยู่นะยังมีความสดอยู่
แต่สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนที่บูชางูกินหางเป็นในรูปแบบของวัตถุมงคลนะครับพระอาจารย์ ชีวิตเขาดีขึ้นจริงๆ
ก็ศรัทธาแปลว่าความเชื่อนะภาษาไทยว่าความเลื่อมใสเขามีความเชื่อ แล้วมีความเลื่อมใสที่จะไปทำความดี จากสิ่งนั้นๆก็ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น
จริงหรือเปล่าครับที่ว่างูกินหางนะครับศักดิ์สิทธิ์ด้วยรูปลักษณ์แม้ไม่ผ่านพิธีปลุกเสกก็มีความเข้มขลัง
ในโบราณเชื่อกันอย่างนั้นว่าเป็นของทนสิทธิ์มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวของตัวเขาเอง ซึ่ง ที่เรามีและเราพบเนี่ย ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆก็คือเขาไม่ได้มีการเน่าเปื่อยผุพังไปเหมือนซากงูทั่วๆไปมีแต่แห้งลงเท่านั้นเอง
ครับเมื่อเราเข้ามาภายในวัดท่าเสานะครับพระอาจารย์ ยังพอมีวัตถุมงคลประเภทที่เรียกว่างูกินหางให้ญาติโยมบูชาไหมครับ
วัตถุมงคลประเภทงูกินหางเนี่ยเรา มีญาติโยมมานะมาไหว้บูชาก็อยากจะได้กลับไปเป็นที่ระลึก เนื่องในวัน ที่ 24 ที่ผ่านมาเป็นวันคล้ายวันเกิด 4 รอบ ทำบุญอายุก็เลยได้มีการหล่อหลอมวัตถุมงคลอันนี้ขึ้นมาเพื่อแจกให้กับศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมงานทั้ง2วันนะ 23 24 ครับ
เห็นว่าให้บูชาในราคาถูกมากๆเลย
อ๋อญาติโยมมาทำบุญ100 บาทก็ให้แล้ว ครับ
ปัจจุบันยังอยู่ไหมครับพระอาจารย์
ก็ยังมีอยู่บ้างครับมีอยู่บ้าง
ปัจจัย100
100 บาทก็ทำบุญครับ
เท่าเดิม ครับเท่าเดิม
เนื้อชนวนมวลสารก็100 บาทก็ทำบุญได้ที่ลานบุญรวยทันใจด้านหน้าครับ
ครับและปัจจุบันงูกินหางก็ยังอยู่ให้คนมีความเชื่อ มาดูมากราบไหว้
ก็ยังอยู่ซากงูทั้งสองตัวก็ยังอยู่ปกติดีแต่ว่าอาจจะแห้งบ้างแห้งจากเดิมไป
ครับ อยากจะให้พระอาจารย์เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของพระอาจารย์ พอสังเขปนะครับว่าท่านเป็นคนที่ไหนครับ
เดิมทีอาตมาก็เป็นคนพื้นถิ่น ตำบลท่าเสาอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะ โยมพ่อโยมแม่ก็อยู่ ในเขตพื้นที่อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาครนี้แล้วก็อยู่ใกล้ บ้านก็อยู่ใกล้ บริเวณวัดเรียนก็เรียนโรงเรียนวัดโรงเรียนวัดท่าเสาอาทรราชอุปถัมภ์เนี่ยเป็นโรงเรียนวัด แห่งแรกในตำบลท่าเสาและก็มีหลวงปู่พระครูอาทรธรรมนิเทศหลวงปู่ทองอยู่ เป็นครูใหญ่คนแรกของโรงเรียนวัดท่าเสา ถ้าเราไปดูในประวัติเก่าเนี่ยจะเขียนว่าทองอยู่ปฐมบุตรก็คือเป็นครูใหญ่คนแรกของโรงเรียนวัดท่าเสา และก็อาตมาก็ เหมือนกับเรียนโรงเรียนวัดก็เช้าก็เดินไปก็ ผ่านวัดก็เอาปิ่นโตมาส่งแล้วก็ ไปเรียนเย็นกลับมาก็เอาปิ่นโตกลับ ครับ
ครับแล้วพระอาจารย์บวชเณรที่วัดไหน
บรรพชาอุปสมบทที่วัดท่าเสาเลยบรรพชาอุปสมบท
วัดท่าเสาเลย
ที่วัดท่าเสาเลยพออายุครบบวชก็ บรรพชาอุปสมบทที่วัดท่าเสา
ครับ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยพระอาจารย์เห็นว่าการทำบุญของญาติโยมเนี่ยมีความผิดแปลกจากสมัยโบราณเยอะเลยใช่ไหมครับ
การทำบุญของญาติโยมก็เหมือนเดิมแต่บางอย่างที่เป็นความเร่งรีบก็อาจจะเขาก็อาจจะไม่ได้อยู่ถือศีลปฏิบัติธรรมกันทั้งวันเหมือนสมัยก่อนในยุคก่อนเขาก็ ในวันพระ8ค่ำ15ค่ำก็อาจจะอยู่ถือศีลด้วยแต่ในปัจจุบันก็บางทีก็มาจบอธิษฐานใส่บาตร แล้วหรือถวายสังฆทานอาหารสดก็ภัตตาหารก็ใส่ไว้ในภาชนะที่ทางวัดเตรียมไว้แล้วก็บางทีก็รีบไปทำงานบางคน มีความแตกต่างแค่นั้นแต่ว่าศรัทธาญาติโยมก็ยังทำบุญเหมือนเดิม ปกติอาจจะมากขึ้นด้วยจากคนพื้นถิ่นต่างถิ่นที่มาอยู่
เป็นภาพที่ค่อนข้างแปลกนะพระอาจารย์ว่าปัจจุบันคนหนุ่มคนสาวนะครับเริ่มหันมาเข้าวัดกันมากขึ้น
ครับโดยกระแสสังคมกระแสโซเชียลบางอย่างก็มีทำให้ คนรุ่นใหม่เข้ามา ใส่บาตรทำบุญกันมากขึ้นเพราะว่าทานศีลภาวนาทั้ง3ทางเนี้ย การทำบุญให้ทานเนี่ยมันง่ายแต่ว่า คนก็เลย คิดจะทำทานกันอย่างเดียวแต่ว่าในแนวทางการปฏิบัติเนี่ย มันอาจจะลดน้อยนิดหนึ่ง
ครับ พูดถึงการทำบุญนะครับพระอาจารย์ฮะ ผมไปกับเพื่อนสองคน
ครับ
นะเพื่อนมีฐานะกับผมเนี่ยผมใส่ตู้บริจาคไป20 บาทพูดโดยไม่อายนะครับ
ครับ
เพื่อนมันใส่ทิ้ง500พระอาจารย์
ครับ
โอ้โหเรียกว่าหน้าตาผมแหกยับเยินเลยพระอาจารย์ครับ บุญเท่ากันไหมครับ20 บาทกับ500 บาทครับท่าน
ศรัทธานะศรัทธามันเนี่ยเมื่อสักครู่ที่อาตมาพูดไปเรื่องทานนี่แหละ ว่าใครมีกำลังทรัพย์มากมันก็สามารถทำได้มาก แต่ว่าเจตนาความตั้งใจเท่านั้นแหละ ต่างกัน เราย้อนไปดูในอดีตในครั้งพุทธกาลในนิทานธรรมบทพูดถึงเรื่อง ยาจกเข็นใจมีศรัทธาอยากจะทำบุญ แม้กระทั่งมีทองเท่าหนวดกุ้งเนี่ย เอาไปแปะไว้ในฐานถ่ายของพระซึ่งวัดก็อยากจะทำห้องน้ำ กลับมาเกิดอีกชาติหนึ่งกลับมีทรัพย์สินมากมายอันนี้มันเป็นศรัทธาขนาดทองแค่เท่าหนวดกุ้งนะ
ครับ
แต่ว่ามีศรัทธามาก
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าศรัทธาเป็นตัวตั้งนะเป็นตัวตั้ง
ครับ เป็นประเด็นนะฮะคลิปนี้ ผมคุยกับพระอาจารย์เป็นคลิปแรกก็จริงนะฮะมันจะมีคลิปต่อไปซึ่งผม จะไม่พลาดคือเอา เรียกว่าเป็นกระแสนะฮะที่ออกมาของโซเชียลครับอาจารย์ คนเก็บของเก่าครับพระอาจารย์เก็บเงินได้ 100,000 บาทตัวเองก็ยากจนนะฮะ เอาเงินไปตามหาเจ้าของ เจ้าของจริงมาให้งานเขาทำแล้วก็ให้เงินตอบแทน 3,000 บาทเขามีงาน พระอาจารย์ลองวิเคราะห์ได้ไหมครับว่าคนที่ไม่มีอะไรจะกินนะฮะแต่ทำไมเขาจึงมีความคิดว่าเอาเงินแสนเป็นปึกเลยไปคืนเจ้าของครับพระอาจารย์
เคสแบบนี้เหตุการณ์แบบนี้ปัจจุบันก็เกิดขึ้นเยอะนะเราได้ยินบ่อย
ครับ
แม้กระทั่งที่ วัดหลวงพ่อพระพยอมเนี่ยเราก็เคยเห็นว่ามีคนลืมเงินไว้ในตู้แล้วก็บริจาคให้วัดเขาก็ไปหาเจ้าของคืนเคสแบบเนี้ย มันอยู่ที่ผู้ที่เจอนะมีจิตใจยังไงมีจิตใจบริสุทธิ์มีไม่ได้คิดโลภอยากได้ของเขา
ครับ ครับ
ก็นำไปคืน เนี่ยก็ทำให้เราเห็นสิ่งดีๆเยอะนะในเคสพวกนี้ก็ทำให้เราเห็นสิ่งดีๆว่าในสังคมเราเนี่ย เพราะฉะนั้น พระพุทธศาสนาเนี่ยย่อมอยู่มากกว่า 5,000 ปีแน่นอนเพราะว่าตราบใดที่ยังมีคนปฏิบัติดียังมีคน คิดดีทำดีอย่างเงี้ยทำให้ศาสนาอยู่ได้ มันเป็นเหตุที่ทำให้ศาสนาอยู่ได้
มันก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะพระอาจารย์อันนี้เป็นคนขายขนมไข่ชิ้นหนึ่ง20 บาทนะฮะเก็บเงินได้500,000นะเอาไปคืนเขา
อืม
นะฮะก็แปลกแต่มุมกลับกันพระอาจารย์
อืม
เป็นถึงนายตำรวจใหญ่นะฮะปรากฏว่าเป็นข่าวที่เห็นใช่ไหมฮะ ไปฆ่าเขาหวังเอาเงินประกัน14 ล้าน
อืม
ต่างกันลิบลับราวฟ้ากระดินเลยนะครับพระอาจารย์
เนี่ยเหตุการณ์พวกนี้แหละมันก็ชี้ให้เราเห็น ถึงคุณธรรมความถูกผิด ชี้ให้เราเห็น โทษคุณโทษมันเป็นตัวอย่างนะดูแล้วมันเป็นตัวอย่างมันเป็นของคู่กับโลก ที่ บางทีเขาเรียกโลกธรรมแปดเนี่ย ถ้าเราทนต่อสิ่งพวกนี้ได้สิ่งเร้าที่มันมากระทบใจได้ไม่โลภไม่อยากได้ของเขามันก็เหตุการณ์มันก็ไม่เกิดนะ
ครับ
เรื่องราวมันก็ไม่เกิด
ใช่ครับพระอาจารย์นะฮะตอนนี้กลับมาเรียนถาม ผมไปหาท่านอาจารย์คมไตรเวชเจ้าสำนักอาสมบารมีพ่อแก่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับท่านเป็นพูดง่ายๆดีกว่าว่าผู้เรื่องวิทยาคมแห่งลุ่มน้ำท่าจีนพระอาจารย์คมท่านพูดมาคำหนึ่งว่าผมก็ถามบอกว่า รู้จักกับพระอาจารย์เก่งวัดท่าเสานานหรือยังท่านบอกพระรู้จักกันมานานแล้วก็เป็นของจริงด้วย ท่านอาจารย์คมรู้จักกับพระอาจารย์เก่งได้ยังไงครับ
อาจารย์คมนี่ ท่านเคยมา งานเนื่องในงาน วางศิลาฤกษ์อุโบสถหลังใหม่ ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูนิเทศสาครธรรมหลวงพ่อลำเจียกท่านมีดำริสร้างนะ
อ๋อ
ท่านก็ มาในงานท่านก็เดินไปที่หลังโบสถ์แล้วท่านก็บอกว่าเดี๋ยวท่านจะเปิด บอกกับ แม่ธรณีเจ้าที่ เราก็เห็นท่านขึ้นไปนั่งยองๆบนเสาเข็มมานะแล้วท่านก็ทำพิธีอะไรของท่านอยู่ ก็เห็นแล้วก็มีศรัทธา กับท่านถึงท่านจะเป็นฆราวาสนะท่านก็มีจิตใจที่จะทำอะไรแล้วท่านทำจริงอ่ะท่านทำจริงแล้วก็ท่านตั้งมั่นที่จะทำไม่ได้ทำเพื่อจะไปโชว์ใครผมดูแล้วว่า ฆราวาสที่มีคุณธรรมนะมีอยู่มาก ผู้ปฏิบัติธรรมที่มีคุณธรรมมีความจริงใจมีความตั้งใจ และก็ศึกษารักษาขนบธรรมเนียมประเพณี ระเบียบวิถีปฏิบัติเรื่องคาถาอาคมหรือเรื่อง ใส่เวทอะไรต่างๆเนี่ยท่านก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะเราได้ยินชื่อท่านมานาน จนถึงท่านจะเป็นฆราวาสบางทีเก็บความรู้บางอย่างเราได้มาจากท่าน แล้วก็บางอย่างได้ยินได้รู้มาก็ไปถามว่าอย่างเช่นเคยได้ข่าวว่าหลวงพ่อพุธวัดกลางบางพลัดเคยไปพักอยู่กับท่านอะไรเงี้ย
ครับ
ท่านก็ตอบว่าจริงเคย เราเคยไปศึกษาเรื่องวัวธนูเคยไป อยากได้ดินในการปั้นวัวธนูซึ่งเป็นดินที่เป็นเชื้อสายมาจากหลวงพ่อพุธอะไรเงี้ยท่านก็ เมตตาแนะนำ ชี้ โทษบอกคุณของสิ่งนั้นๆให้ฟัง ก็ท่านก็ <laughs> เป็น จะเหมือนกับ เป็นบุคคลที่มีเป็นตักกศิลาอย่างหนึ่งเป็นที่รวบรวม คัมภีร์พระเวทอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
<laughs> ความจำท่านดีอยู่
ครับเป็นความจำที่ถือว่าปัจจัยในการทำพิธีต่างๆเนี่ยเกินครึ่งนะฮะท่านให้กับพุทธศาสนา สร้างวัดสร้างโบสถ์อะไรจนกระทั่ง
ครับ สร้างวัดอุปถัมภ์การศึกษาสาธารณสงเคราะห์ท่านทำเยอะเหมือนกันเห็นท่านทำสาธารณสงเคราะห์เยอะเหมือนกัน นอกจากรูปถ่ายที่มีเป็นเครื่องยืนยันแล้วก็จากคำบอกกล่าวจากญาติโยมที่รู้จักกันนะว่าท่านทำสาธารณสงเคราะห์เยอะ
ครับก็ด้วยเหตุนี้ลูกศิษย์ชาวต่างชาติจึงยกย่องให้ท่านเป็นนักบุญแห่งสยามประเทศ
อืม
นะครับตรงจุดนี้ สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นท่านอาจารย์คม ใช้ชีวิตอยู่เรียบง่ายมากเลยนะฮะกับข้าวมื้อหนึ่งบางทีท่านก็ทำประเภทพวกน้ำพริกอะไรทานกันเองผักจิ้ม ซึ่งถือว่านะฮะถือว่าแต่สิ่งหนึ่งที่ท่านจะพูด เกี่ยวกับพระอาจารย์ เสาก็คือท่านบอกว่าเป็นพุทธบุตรที่กราบไหว้ได้อย่างสนิทใจเลยถ้าหากจะประชาสัมพันธ์หรืออะไรเนี่ยคิดว่าญาติโยมจะได้เจอแสงสว่างแห่งธรรมะอย่างแท้จริง ก็จึงให้หนังสือแม่นาคแล้วก็เจ้าพระยาช่องเจ้าพระยาชแนลนี้มาทำ
อืม
นอกจากท่านอาจารย์คมไตรเวชนะครับ คลิปหน้านี้จะมีอาจารย์คารวะอีกท่านหนึ่งนะซึ่งถือว่าเป็นสายมูผมคิดว่าเป็นเบอร์หนึ่งของสยามประเทศอีกเมื่อกี้มีโอกาสคุยกับท่านนะฮะปรากฏว่าในการทำยอดวิวของท่านนะคนดูเป็นแสนนะฮะไม่ธรรมดานะครับทำให้เราต้องเจียมเนื้อเจียมตัว
อืม
<laughs> อาจารย์ท่านนั้นชื่ออะไรนะอาจารย์ที่คุยกันอยู่
<laughs> อ๋อ อาจารย์อุ๋ยบ้านมหาลาภานะอาจารย์อุ๋ยบ้านมหาลาภา
อืม ครับ
ก็ ก็มีลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็เขาก็เป็นบุคคลใฝ่ศึกษานะ หาความรู้ที่จะไปช่วยคนแนะนำคน ให้เห็นถูก ให้ปฏิบัติ แนว ทานศีลภาวนา
ครับ
ครับ
ก็ตรงจุดนี้ผมอยากจะให้ สายมูแล้วก็สายบุญนะฮะ อย่าเพิ่งหมดศรัทธาอาจารย์ฆราวาสบางคนนะที่อ้างตัวเองเป็นอาจารย์ฆราวาส อาจารย์ฆราวาสของจริงนี่ยังมีนะครับอย่างน้อยๆวันนี้ก็คือ1ท่านอาจารย์คม2ท่านอาจารย์อุ๋ยนะฮะก็คิดว่าเป็นอาจารย์ฆราวาสที่กราบไหว้ได้อย่างสนิทใจเลยนะครับ
ครับ
เอาละครับทิ้งท้ายนะในการเดินทางมาที่วัดท่าเสาครับเดินทางมายังไงครับพระอาจารย์ครับ
เดินทางทางรถยนต์ก็รถเมล์สาย189จากสนามหลวงนะมาผ่าน ตลาดกระทุ่มแบนผ่านซอยวัดท่าเสาก็ลงปากซอยก็นั่ง รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างเข้ามาได้เลย
ครับ
หรือ ถ้า รถตู้ก็รถตู้มาลงที่มหาชัยสมุทรสาคร แล้วก็ต่อรถ สองแถวมาที่อำเภอกระทุ่มแบน
ครับ
เดินทางไม่ยากครับจากพุทธมณฑลสาย4มาก็ เข้าถนนเส้นตัดใหม่สายลักษณ์พุทธสาคร
ครับ
เข้ามาหมู่บ้านเบญจรงค์
ครับ
วัดท่าเสาอยู่สุดซอยนะอยู่สุดซอยเลย
ครับ เปิดทุกวันนะฮะวัดท่าเสาตั้งแต่กี่โมงครับท่าน
เปิดทุกวัน ลานบุญโรยทันใจนี่เปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะเปิดไว้ให้ศรัทธาญาติโยมใครมีความทุกข์ร้อนไม่สบายกายไม่สบายใจมาไหว้พระบูชาพระได้ที่ลานบุญ
24 ชั่วโมง ครับ
ได้ตลอด 24 ชั่วโมง
แล้วพระอาจารย์เก่งนี่ รับ ลูกศิษย์กี่โมงครับ
ก็หลังจากที่ รับบาตรทำกิจวัตรในตอนเช้าเสร็จก็ 8 โมงก็ ญาติโยมมาก็สามารถให้คำแนะนำได้แล้ว
ครับผมครับก็
ให้คำแนะนำ
ทุกวัน
ทุกวัน
วันพระยกเว้นไหมครับวันพระ
วันพระยกเว้นช่วงบ่ายที่มีลงอุโบสถเท่านั้นเอง
โอเคครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าในวัดท่าเสานี่มีอะไรยังไงคลิปนี้ต้องกราบนมัสการพระอาจารย์เก่งนะครับเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวพระอาจารย์เก่งนำทางไปครับกราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
ครับ เจริญพร